สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ ท่านค่ะ มื้อนี้ก็ได้กินอาหารชั้นสูงค่ะทุกคน อันนี้เราก็ตั้งน้ำเนาะค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงเครื่องเคียงลงไปเลยค่ะ ก็จะมีอันตะไคร้ มีหอมแดง มีกระเทียม พริกแห้ง ใส่เกลือ ตำโขลกๆ จักหน่อยค่ะ พอเครื่องที่เราใส่ลงไปเดือด เราก็ใส่ผักหวานลงไปเลยค่ะพี่น้อง ผักหวานวันนี้ได้มาสองมัดจ้ะ สองกำ ไปซื้ออยู่ตลาดรินทองของเราเนาะค่ะ มีทุกอย่าง อาหารปงอาหารป่า อาหารอีสาน ผักอีสานเยอะแยะมากมายค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมีไข่มดแดงค่ะ เราก็สิไปซื้อไข่มดแดงมาแกงใส่ผักหวานกันเนาะค่ะ ไข่มดแดงก็ขีดละ 60 บาทจ้ะพี่น้อง ซื้อมา 2 ขีดผสมกับแม่เป้ง แม่เป้งกะราคาเดียวกันเลยกับไข่มดแดงจ้า อาหารตามฤดูกาลจ้ะ อันนี้ก็ใส่ผงนัวไปสักหน่อยค่ะทุกคน เพิ่มรสชาติค่ะ สูตรนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะทุกคน ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงปรุงรส น้ำปลา เหยาะๆ จักหน่อยจ้า พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่มดแดงกับแม่เป้งลงไปเลยเนาะค่ะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้ไข่เน้นๆ เลยนะคะทุกคน 2 ขีดเน้นๆ จ้ะ กับผักหวาน 2 กำ นานๆ นานๆ ได้กินทีนะคะ เป็นอาหารชั้นสูงค่ะ อาหารตามฤดูกาล ของป่าเราก็ได้กินนะคะเนาะ นานๆ ทีได้รับประทานของแซ่บของอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ มาอยู่กรุงเทพกะ เฮาก็ไปหาซื้ออยู่ตลาดขายของป่าเนาะค่ะเนาะ นี่มีทุกอย่างเลยค่ะที่ตลาดรินทอง ผู้ใดอยากกินหยังก็ไปซื้อนั่นเลยค่ะ มีเบิด ขายเบิดซุสิ่งซุอย่าง ให้แต่ว่าเป็นอาหารอีสานค่ะ มีหมดทั้งผัก บ่ว่าสิเป็นผักของกินต่างๆ มากมายค่ะ อันนี้หน้าตาน่าทานบ่คะพี่น้อง หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้เน้น เน้นๆ เลยจ้ะ ไข่มดแดง พอเสร็จสุกแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะพี่น้อง ตักใส่ถ้วย ซดน้ำฮ้อนๆ มีแฮงค่ะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณมากมาย มากินแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานนำกันเด้อค่ะ เพื่อนๆ ทุกๆ ท่าน อาหารชั้นสูงวันนี้ค่ะ ของแซ่บจ้ะพี่น้อง